ตอนไปเยือนถึงถิ่นบ้านคาราซึมะจ้า คาซึเนะคุง
คาริน
นี่ ว่าแต่นี่คงจะไม่ใช่ว่า มีใครที่เท่ๆสักคนจะมาขอเราแต่งงานหรอกนะ แต่เขาเป็นใครกันล่ะ ถ้าเป็นคาซึเนะคุงล่ะ
โอ้
อ๋อสวยงาม
ว้าว คารินจัง บินไปซะแล้ว
นิชิคิโอริ นายใช่ไหม ที่ใช้แผนบ้าๆแบบนี้อะฮะ
เอา ฉันก็ นึกว่าเป็นฝีมือของคาสเนะคุงเอ้าแล้วใครเป็นคนขอคุณฮานาโซโนะแต่งงานกันล่ะ
เอ๊ะ เป็นใครกันนะ
นั่นสิ
เออ นี่มัน
อ้าวแล้วคนที่จะมาขอเราแต่งงานอยู่ไหนซะล่ะ เอ๊ะ
เฮ้ย
ตะแว่นเหินเวหา
ไม่ใช่แต่แว่นเหินเวหาคาราซุมะคิริโอต่างหาก
ทำไมนายถึงมาอยู่ที่เนี่ย
พระเจ้าอ่อนหัดแล้วเธอล่ะทำไมมาอยู่ที่นี่ได้ฮะอุ้ย เยอะ
เยอะ
เก๋ย
รุ่นพี่คิริกา
เอ๊ะทำไมคารินจังถึง
รุ่นพี่ ใจร้ายที่สุดเลยปล่อยให้ตาแว่นคอสเพลย์ลักพาตัวฉันมาเนี่ย
ไม่ใช่แต่แว่นคอสเพลย์คาราซุมะคิริคลื่นไส้
ไม่เป็นไรหรอกคารินจัง พี่คนที่พี่จะพามาคงไม่ใช่คารินจังสินะ
เอ๊ะ
อุตส่าห์ลงทุนมหาศาลเช่าเฮลิคอปเตอร์มาใช้
เอ้ย ย้ำกันอีก
เนี่ยแหละนะวางแผนขอแต่งงานแบบลวกๆแถมยังแต่งตัวซะ
นี่หมายความว่าพลาดเหรอ
อ๋อ
ฮะ
<laughs> หรือว่าพี่เมาพาหนะอีกแล้วเหรอ
ก็คนขับมันฝีมือห่วยนี่นะถ้าไม่โคลงไปโคลงมาแล้วก็ป่านนี้ก็ตัวนิชิเกียวริไม่ตามแผนแล้ว
เย้ย หมายความว่าต้องการตัวมิจี้มาขอแต่งงานเหรออ๋อเพิ่งรู้นี่แหละว่าตาแว่นเนี่ยสนใจมิจี้อยู่วะ
เปล่าไม่ใช่อย่างนั้นหรอก
น้อยในเมื่อเป็นอีรอบนี้
เยอะ
งั้นเป็นเธอก็ได้
เยอะหา
งั้นเอาเธอแทนก็ได้
เป็นเธอก็ได้มั้งละเอามาแทนมั้งละ
ฮะ
นี่มันคำขอแต่งงานบ้านใครยะ
เอ้ย โอ้ย
คารินจัง
หน่อย เดี๋ยวสิพระเจ้าอ่อนหัดอ๋อ
ฮะ
อ๋อสุด
พี่
โอ้
ท่าทางยังเมาคอปเตอร์อยู่นะเนี่ย
โอ้ โอ้
ต้องอยู่นิ่งๆสิ
โอ้นั่นสินะโอ้ย
ให้ตายสิเห็นความรู้สึกของสาวน้อยเป็นอะไรฮะแล้วใครจะไปชอบตาแว่นนั่นลงเงา แต่ยังไงหาโอกาสหนีก่อนดีกว่า
ใครน่ะ
เอ๊ะ ฮิเมกะอีกคนนึงนี่
อ้า นี่คุณคนตอนนั้นนี่ ผ่านไปหน่อยหรือเปล่า
ยะ อ๋อตอนนั้นเราใส่ชุดซูโม่นี่นา หนังสือเต็มไปหมดเลย
ก็ไม่ค่อยได้ออกไปข้างนอกนะ
อ๋อ จริงสินะเพราะแหวนของตาแว่นนั่นสลายไปแล้วนี่นา
นี่อ่านนี่หน่อยสิ
เอ๊ะแต่ว่า
ไม่ได้เหรอ
ถ้าหากไม่รีบกลับไปทุกคนเขาจะพากันเป็นห่วงเอานะจ๊ะ
ช้าจังเลย คารินจังเนี่ย
หรือว่าจะรับคำขอแต่งงานไปแล้วเนี่ย
เอ๊ะ จะใช่เหรอ
แต่จะว่าไปแล้วน่ะอีกฝ่ายคือใครกันล่ะ
ใครกันเนาะถ้าไม่ใช่ทั้งฉันทั้งคาซึเนะคุงแล้วอ่ะ
ใบเสร็จรับเงินคุณคาราสุมะคิริโอค่าบิลและทัวร์ขอแต่งงานคาราสุมะมันวางแผนอะไรอยู่นะ
ร่างกายของท่านคาซึเนะ คงไม่อาจทนต่อการแปลงร่างได้อีกต่อไปแล้วล่ะครับ
คาราสุมะที่ไม่มีแหวน คงแปลงร่างไม่ได้เหมือนกัน เราเองน่าจะจัดการได้โดยไม่ต้องแปลงร่าง คาริน
และแล้วประธานนักเรียนแห่งความรักและคุณธรรมคิริโอ ก็เข้าห้ำหั่นกับบรรดาคนชั่วที่ถาโถมเข้ามาไม่ขาดสาย
ย่า
เสร็จจนได้ ตายประทับใจสุดๆกับเสน่ห์ของท่านคิริโอ ต่อไปนี้เราจะเปลี่ยนเป็นกลุ่มคิริโอสค่ะ และสุดท้ายก็สามารถช่วยเจ้าหญิงออกมาจากปราสาทได้
รีบหนีแล้วครับ เดี๋ยวเข้า
โอ้ท่านคิริโอ อุตส่าห์มาถึงที่นี่เลยเหรอ
องค์หญิงข้าพเจ้ามาแล้วมีต้องกังวลอีกต่อไป
แล้วที่นั่น หัวหน้าศัตรูตัวฉกาจพระเจ้าอ่อนหันก็ปรากฏกาย ช้าก่อนเจ้าแว่นรูปหล่อ
ฮ่าฮ่ารูปหล่ออยู่แล้วแต่ไม่ใช่เจ้าแว่นคาราซูมะคริโอประธานนักเรียนแห่งความรักและคุณธรรมต่างหากเล่า
ข้าจะไม่ปล่อยให้เจ้ามีชีวิตกลับไปหรอกเตรียมตัวตายได้แล้ว กอทันโด
ลำแสงประธานนักเรียน
ยา ด้วยเหตุนี้ประธานนักเรียนแห่งความรักและคุณธรรมคิริโอก็ได้นำสันติสุขกลับมาสู่อาณาจักรนี้อีก
โอ้สุดยอดเลย
ใช่
ครั้งหนึ่ง
สันติสุขแล้ว
อวสาน แล้วทำไมจะต้องเป็นตัวร้ายด้วยล่ะเนี่ย
อ่านนี้ต่อเลยนะ
ยอดนักสืบคิริโอผจญพระเจ้าอ่อนหัด แล้วก็นักผจญภัยคิริโอผจญพระเจ้าอ่อนหัดเอ๊ะเดี๋ยวไม่มีเล่มอื่นนอกจากคิริโอซีรีส์แล้วเหรอ
สนุกทุกเล่มเลยนะคิริโอนะ
อย่างนั้นเหรอ
ตั้งแต่มีพระเจ้าอ่อนหัดออกมาในหนังสือแล้ว ยิ่งสนุกเข้าไปใหญ่เลย
นี่นะ ตาแว่นทำเองหมดเลยเหรอเนี่ย
พระเจ้าอ่อนหัด
อ๋อ
ออกมาห่างๆฮิเมกะเดี๋ยวนี้นะ
ตาแว่นนักเขียนนิทานหลอกเด็ก
ไม่ใช่ตาแว่นนักเขียนนิทานหลอกเด็กนะ คาราซุมะคริโอ อ๋อไม่สิคาราซุมะคริโอเฉยๆ
เอ๊ะ คุณคือพระเจ้าอ่อนหัดเหรอ
เอ๊ะ เปล่าชื่อจริงฉันชื่อฮานาสโนะคาริน
พระเจ้าอ่อนหัดที่ติงต้องเอาแต่ใจตะกละและก็ยังตื่นสายนั่นน่ะเหรอ
จะเดี๋ยวสิอย่ามาเปลี่ยน image ฉันตามอำเภอใจสิอีกอย่างหนึ่งเคยเห็นฉันนอนตื่นสายหรือยังไงอะ
นี่ ฮิริโอจังก็มาเล่นด้วยกันสินะ
คือแต่ว่านี่
เล่นเถอะนะ
ไม่เห็นเป็นไรเลยพี่
เฮ้ยคิริกะ
นานๆจะได้เล่นกันพร้อมหน้านี่ วันนี้ก็มีคารินจังอยู่ด้วยอีกคน
มันก็จริงอยู่ ถ้าสู้กันตรงนี้แล้วอาจจะเป็นอันตรายกับฮิเมกะได้
นี่ คารินจังมาเล่นด้วยสิ
ถ้ารุ่นพี่คิริกะออกปากชวน
รถคันโปรดของฮิเมกะนี่รถสีชมพูสินะ
ของฉันสีชมพู
งั้นของฉันก็สีฟ้า
ของฉันสีเหลือง
ฉันเอาสีอะไรดีนะเอ้ยอ๋อจริงสิ อุ๊ยเจ็บนะ
นี่ต่างหากรถของเธอน่ะ
เดี๋ยวก่อนสิทำไมของฉันต้องสีดำด้วยเล่าแถมไม่น่ารักอีกตั้งหากอ่ะ
ฟังนะทุกคนจะต้องขึ้นรถของตัวเองแล้วก็หนีการไล่ล่าของรถบรรทุกเบรกแตกของลูกน้องพระเจ้าอ่อนหัด นี่แหละกติกาของเกมละ เส้นทางเศรษฐีคริโอที่ฉันได้คนคิดค้นขึ้นมาเอง
อ๋อนี่ก็ฝีมือของตาแว่นด้วยเหรอ
คนเรื่องมากอย่างเธอเนี่ยนะต้องใช้รถบรรทุกประจำตัวพระเจ้าอ่อนหัดอย่างนี้แหละเหมาะสมที่สุดแล้ว
พี่ ไม่เห็นจะต้องเจาะจงขนาดนั้น
เจาะจงสินี่ไม่จะเล่นเกมของฉันก็ต้องเล่นตามกติกาของฉันด้วย
ที่ฉันเล่นเกมเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าอยากเล่นสักกันหน่อย
น่าสนุกจังเลยนะคุณพระเจ้าอ่อนหัด
อย่าเอ๊ะ นั่นสินะ
โอ้สำเร็จได้9
คิริโอจังยอดไปเลย
ดีละทีนี้ตาฉันบ้าง สำเร็จ10แน่
เฮ้ยอะไรเนี่ยอ๋อ อ๋อฮะ
1 2
เอ้ยอ๋อหน่อย
3
เอ้ย
4
อย่าแล้ว อืม อ่ะเอ๋ ฮะ เฮ้ยโอ้โหงานเข้าโอ้โห ตายแล้ว
ว่าไงว่าไงเล็กๆแล้วยังขับช้าอีก
เอ้ย
ตาแว่นรถปลูกสารแน่
เอ้ยไม่ใช่ตาแว่นรถปลุกสารแหน่นะฉันคาราซูมะคิริว้ายโอ้โหแม่เจ้าโอ้โห อ้า
อ้าวคิริโอจังเพราะโดนพระเจ้าอ่อนหัดแซงไปแล้วก็ต้องพักหนึ่งรอบ
อ๋อ
ต้องเล่นตามกฎกติกาด้วยนะจ๊ะ
อ๋อ
ฮิเมกะจังเกมนี้สนุกจังเลย
สนุกใช่ไหมล่ะจ๊ะ
มัวทำอะไรอยู่คิริกะ
อ๋อ
ถึงตาแกแล้ว
ได้ได้รู้แล้วนะพี่ก็
อ้าวถึงตาคิริโอจังแล้วนะ
นี่มัน อ๋อ
ตกช่องเมารถต้องกลับไปเริ่มใหม่ที่ช่องแรกน่ะ
โอ๊ยพี่โทษพี่ถังแล้วกันอุ๊ยโอ้โห
เอ้ยไหวไหมพี่
ตึบเลย อ๋อเอ้ย
ยังเมารถอยู่อีกเหรอเนี่ย
โอ๊ยไม่เป็นไรไหวนะไหวสู้
รถของคิริโอจังน่ะต้องกลับไปที่
อะฮะจะ ฮะ ฮิเมกะ
ฮิเมกะจัง
ฮิเมกะ เป็นยังไงบ้างน่ะ
รู้สึกเพลียๆนิดหน่อยนะคะ
พระเจ้าอ่อนหัดเป็นเพราะแกฮิเมกะถึงได้
แล้วกัน
อ๋อ อะไรอ่ะ
วันนี้น่ะมีคนมาเล่นกันพร้อมหน้าพร้อมตาสนุกจังเลยนะคะคิริโอจัง
อ๋ อก็นั่นสินะ
พรุ่งนี้น่ะอยากเล่นอีกจังเลย
ไว้เล่นใหม่พรุ่งนี้นะ
คุณพระเจ้าอ่อนหัดด้วยเหรอ
เอ๊ะ
ได้หรือเปล่าคะ
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อแน่นอน
แน่นอน
ว้าวดีจังเลย
น้อยพระเจ้าอ่อนหัดเพราะแกฮิมิกะถึงได้
อะไรกันเล่านายที่ชอบมาหาเรื่องฉันก่อนทุกทีนั่นแหละที่เป็นฝ่ายผิด
เฮ้ยถ้าเธอรู้สึกปวดใจสักนิดก็ต้องไปเป็นพวกเราแล้วโอ้ยจี๊ด
นี่พี่
อ๋อ อ๋อ
ยังไม่หายเมารถอีกเหรอ
โอ้ย ถ้าแหวนยังอยู่แล้วก็ เรื่องคงจะไม่เป็นแบบนี้หรอก
ฮิเมกาน่าชอบเกมและสมุดภาพนิทานที่พี่เขียนมากเลย ขอโทษนะ ที่พี่ให้คารินจังรับแต่บทตัวร้ายน่ะ
ไม่หรอกค่ะ แต่แว่นเนี่ย เขาทำไปเพราะเป็นห่วงฮิเมกะจังเป็นสำคัญนะคะ สำหรับฮิเมกะจังแล้ว ก็คง เป็นพี่ชายที่อ่อนโยนและพึ่งพาได้มากกว่าใครๆเลยละมั้งคะนั่นน่ะ
สำหรับพี่เขาน่ะ มีเพียงการแปลงร่างโดยอาศัยอำนาจของแหวนนั่นที่เป็นหลักฐานในการมีตัวตนอยู่ของตัวเองนะ
เอ๊ะแบบนั้นมัน
ฉันว่าการปกป้องฮิเมกะคือการค้ำจุนจิตใจของเขาน่ะ
เหมือนกันเลย กับคาซึเนะคุง
แต่ว่าการต่อสู้ที่ผ่านมาพี่ก็สูญเสียแหวนไป แปลงร่างไม่ได้แล้วล่ะ <laughs> จากนั้นก็เป็นอย่างที่เราเห็นเป็นประธานนักเรียนที่จู้จี้จุกจิกไงล่ะ แต่ว่านะ ฉันก็ชอบที่พี่เขาเป็นแบบนั้นละ <laughs> มันทำให้ฉันรู้สึก เหมือนกับว่าได้กลับไปสู่สมัยเด็กๆอีกครั้ง ตอนนั้นน่ะ สนุกมากๆเลยล่ะ และเป็นสมัยที่พี่ยังไม่รู้จักอำนาจของแหวนนั่นเลย
รุ่นพี่คิริกะ
เราต้องการอำนาจ พลังที่จะปกป้องฮิเมกะได้ อ้าวเฮ้ย
รุ่นพี่คิริกะ การต่อสู้ครั้งนี้น่ะเราไม่สามารถหยุดมันได้เลยเหรอคะ
คารินจัง
ฉันไม่อยากต่อสู้ ไม่อยากให้ใครเจ็บปวดอีก ฉันกำลังคิดว่าน่าจะมีวิธีที่จะช่วยเมกะจังทั้งสองคนได้นะสิคะ
นั่นสินะ ฉันก็คิดแบบนั้นถ้าคุยกับพี่เขาน่าจะยอมเข้าใจนะ
ตาแว่นน่ะเหรอคะ
เขาคงจะเข้าใจแน่นอนละ เรามาพยายามด้วยกันนะ
ค่ะ
วันนี้ก็ดึกมากแล้วฉันจะไปส่งนะป่านนี้คุณโจคุกับเพื่อนๆคงเป็นห่วงแย่แล้วล่ะ
ขอบคุณมากค่ะรุ่นพี่
จะว่าไปแล้วชุดนี้ก็เหมาะกับเธอมากนะ
อะ จริงเหรอคะ
จะให้กลับไปง่ายๆได้ยังไง
เฮ้ย
แม้เมื่อไม่ยอมมาเป็นพวกเรา ก็ต้องกำจัดเสียที่นี่
พี่ ยังไม่เลิกล้มความคิด
นี่ตาแว่น ฉันว่าพวกเราทุกคนน่ะมาช่วยกันดีกว่าหาวิธีที่จะช่วยเมกะจังทั้งสองคนน่ะ
<laughs> เรื่องเหลวไหล
คารินจังพูดถูกนะ อีกอย่างพี่เองก็ อันตราย
นี่
นี่มัน
น้อย ถอยไปคิริกะ
ไม่ถอยหรอก นี่มันอำนาจอะไรกัน แหวนของพี่น่าจะสลายไปแล้วนี่ ฮะ พี่
ตาแว่น ฮะ
หมดธุระกับแกแล้ว
รุ่นพี่คิริกะ คิดอะไรของนายอะตาแว่นทำกับรุ่นพี่คิริกะแบบนี้เนี่ย นี่ I am God
โอ้ เฮ้ย
ทำไงดีอะถ้าหลบตอนเนี้ยรุ่นพี่คิริกะก็คง เอ๊ะเรื่องของคาซึเนะคงเนี่ย อ๋อนี่เธอ
นี่เธอคนในตอนนั้นนี่
ยังไงกันล่ะเนี่ย
ตอนนี้ไม่มีเวลามาตอบคำถามแล้วค่ะ ฉันรู้สึกถึงอำนาจอันชั่วร้ายที่แผ่กระจายออกมา จากแหวนนั่นนะคะ
แหวนเหรอเอ๊ะ ฮะ นั่นมัน
รุ่นพี่
อะไรกัน นี่พี่ใช้แหวนนั่นเหรอ
จิตใจของเขาถูกบงการอยู่ค่ะ
ถูกบงการเหรอ
ใช่ สภาพเดียวกับที่ฉันเคยเป็นเมื่อตอนนั้นไง เพิ่งจะถูกปลดปล่อยจากแหวนแท้ๆทำไมถึง เทวีแห่งราตรีผู้ครองนามแห่งนิก ยอ
อืม อะไร
รุ่นพี่คิริกะ
จะใช้แหวนนี้ไม่ได้นะ ถ้าทำลายแหวนได้
เกะกะจริงๆ
รุ่นพี่คิริกะหยุดค่ะหยุดก่อนนะคะ
ปล่อยที่เถอะขอเพียงจัดการมันต้องทำลายแหวนนั่นซะ ฉันอภัยให้ไม่ได้ เพราะถ้าไม่มีแหวน นั่นพี่ก็คง คารินจัง ขอบใจนะ ไม่เป็นไรแล้วล่ะ
ไม่ค่ะคือว่าพอฉันทำแบบนี้แล้วจะสงบสติอารมณ์ได้นะคะ
ก็ฉันบอกเองนี่นะ ว่าจะพยายามด้วยกันนะ
ค่ะ
งั้นฉันขอช่วยทุกคนค่ะ
เล็งที่แหวนนั่นเลย
นี่นะ ยาย ถูกสะท้อนออกไปหมดเลยอะ
อำนาจป้องกันของมัน ทำให้ทำลายไม่ได้
ต้องรวมพลังของเรา3 คนแล้วล่ะ ถ่ายพลังของทั้งคู่ให้ฉันนะ
ค่ะ
เฮลาพลาเน่น็อก
ยอ
สำเร็จ
พี่
คิริกะ
ก็ยังชั่ว
รุ่นพี่คิริกะ ตาแว่น
นี่มันเกิดอะไรขึ้นกับฉัน
ไม่เป็นไรแล้วล่ะ พี่
ขอโทษนะ ที่เป็นพี่ชายที่ไม่ได้เรื่องเลย
ทำไมพูดแบบนั้นล่ะ ต่อให้ไม่เอาไหนกว่านี้ หรือเป็นแค่ประธานนักเรียนธรรมดาธรรมดา พี่ก็ยังเป็นพี่ที่ฉันรักอยู่ดี
ฮะ
พี่ นี่
ขอโทษจริงๆนะ
เอ๊ะ
หลับให้สบายเถอะ
คุณคือ
รุ่นพี่
คารินจัง ฝากพี่ฉัน
รุ่นพี่คิริกะ รุ่นพี่คิริกะ
เมื่อกี้นี่มัน
ไม่จริงอะ รุ่นพี่คิริกะ นายน่ะ รู้หรือเปล่าว่าตัวเองทำอะไรลงไปอะ ว่าไง แต่ว่าสุดชอด
มีเรื่องอยากพูดแค่นั้นใช่ไหม
เทพแห่งแหวนคารินตอนต่อไปไม่ว่าซ้ายหรือขวาก็เจอแต่ตาแว่น เหมือนกับโกหกเลยมีตาแว่นเพียบเลย นี่ฉันแทบจะคลั่งแล้วนะเนี่ย